สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันมาแมมองที่คุณพ่อใส่ไว้นะคะ ตอนนี้นะคะ ปลาเข้ามองแล้ว เดี๋ยวลงไปเอาปลาในมองนะคะ เป็นปลาหมอตัวใหญ่ด้วยนะคะ มันตายแล้วนะคะ ตัวนี้ยังไม่มีกลิ่นเน่านะ ตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยเริ่มมีกลิ่นเน่าแล้วนะคะ มันเน่าไส้เน่าเครื่องในนั่นแหละแต่มันเลือดเขาก็ยังสดอยู่นะ ก็น่าจะได้อยู่นะคะเพื่อนๆยังไม่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวลงไปดูอีกนะคะ หมดแล้วค่ะเพื่อนๆได้2ตัวนะคะ คลิปนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ตอนนี้น้ำเปียกถึง เลยหัวเข่าถึงน่องแล้วนะคะเพื่อนๆเปียกกางเกงหมดเลยนะคะ สภาพดูไม่ได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ